ครับตอนนี้เราก็ มา เอ่อมาถึงที่หมายแล้ว อันนี้ที่เรียกว่าที่แรกปั๊มเราจะนอนนี่นะครับผมแต่ว่า ปรากฏว่า
เจ้าของปั๊ม
เออเจ้าของปั๊มเขา เหมือน เหมือนปั๊มเขาไม่อนุญาตนะครับ เรื่องจากโควิดสิบเก้า
อยู่ตอนสตาร์ทเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราเจอฮาร์เลย์ครับ โชคดีมากเลย เรามาลองถามดีกว่าว่านี่เขาจะไปนอนไหนกัน
ไปไหนกัน
เออไปไหนกันวะ แหมโคตรเท่รถโคตรเท่อะ
เออถาม
ไอ้คิวซื้อยาสูบอยู่ โคตรเท่อะ
เดี๋ยวพี่ไปไหนนะครับเนี่ย
พี่สวัสดีครับ ไปไหนกันพี่
ไปไหนเนี่ย
โอ้นึกว่ามาเที่ยว
ผมนึกว่ามาเขาใหญ่กันนะ
แล้วออกอีกตอนไหนครับพี่ พี่ออกกันอีกตอนไหนครับพี่
ว่ารถเท่รถโคตรเท่อะ ดูมีฝั่งนี้อีก รถโคตรเท่อะ เฮ้ย มางานบวช
โอ้ยมาดูคันเหลืองมาดูคันเหลืองภูมิใจนำเสนอคันเหลือง
แล้วคันนี้
เออครูชอบคันเหลืองโคตรสวยอ่ะ ดูดิ
เยอะสุด
ดู ไม่กล้าเข้าไปใกล้เกรงใจเขา <laughs> ไม่กล้าถ่ายเยอะอะ
ห่าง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 ที่สิบเท่า
เดี๋ยวมาไป
พี่ชอบคันดำอยู่
ชอบคันเหลืองเสร็จแล้วมาดู
ใช่กูก็ชอบคันเหลืองมา
ต้องคันขาวอ่ะ เงาแวบๆเลย
<laughs> เอ้ยนี่คันนั้นน่ะเขาโคตรเงาอ่ะ ดูดิ ดูครับท่านผู้ชมครับ ฮาร์เลย์ตำนาน ใครนี่
ยกไปเวฟแล้วนะ
เป็นสายทริปหรือว่าสายเดินทางเนี่ย แน่นอนครับ จะชอบเหมือนผมแน่นอน มันจะมีแบบไลฟ์สไตล์ที่โคตรเยอะ
โอ้โห
คันหน้าดูดิโคตรดุอ่ะ
จริงอันนี้ดูจริง
พี่ไอ้ดู
มันใหญ่กว่าขับป้อม
ไม่มีคันไหนเท่าคันหน้าแล้วนะ
ของแท้อ่ะ
เรื่องอะไรมึงกลับมาไหมเนี่ย
โคตรดุ ของแท้แน่นอน
ถ่ายรูปไว้กันรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ย เรียบร้อย
มึงไม่เอามาไหมเนี่ย ถ่ายรูปให้กูบ้างดิ
ไปไปถ่ายรูปให้หนุ่ม
ถ่ายรูปได้ไหมพี่
เอ้ยโคตรเท่ จะขอไปใกล้ๆซะหน่อย
ไอ้พี่ได้กล้องมาไหม
อยู่ในดง
กล้องมาไหม
กล้องกล้องมาถ่ายรูปกัน
เดือนห้าร้อยซีซี
นี่คันนี้โคตรสวย ผมชอบคันนี้นะครับผม โคตรเงาอ่ะ บอกเลย
นะครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
นะเอ้ย ถ่ายเราหน่อยดิ โคตรเท่อ่ะ <laughs>
พี่แจคันนี้พี่แจคันนี้ถ่ายรูปกันพี่แจคันนี้
ที่ว่าคันดำเลย
คิวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเออขยับไปขยับไป เออเห็นคันขยับ
มึงอยู่หน้าไหมล่ะลูก
เออคุณรู้อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า โอ้ยโคตรเงาอ่ะผมยังชอบ มืดเหรอ ปิดไฟแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยไม่ได้เอากล้องนั้นมาว่ะ
ใช่ไหม เอ้ยแล้ว แป๊บนึง ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อกี้ เอ่อที่เราที่อยู่จุดฮาร์เลย์ผมแม่งลืมถ่ายต่อเว้ย อันนี้เราได้ ขับรถหาที่พักกันนะครับผม ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีครับผม ที่ให้เอ่อที่พักสำหรับพวกเราร้านอะไรไม่รู้นะแต่อยู่เกาะ เป็นทางขึ้นก่อนขึ้นเขาใหญ่นะครับผมเป็นทางก่อนขึ้นเขาใหญ่ มีลานสเก็ตด้วยตรงนี้นะครับผมแต่มันมืดเดี๋ยวฮะว่า
เฮ้ยคิว แกะกล่องมานะ
ฮะ
ในนั้นมีผ้าห่ม แต่กูขอแค่หมอน หมอนกับผ้าห่มผืนเล็ก
ก็ตรงนี้จะมีลานสเก็ตนะครับผมแบบ มีมันจะโคตรใหญ่เลยนะแต่ผมแบบไม่กล้าไปดูอะตอนเนี้ย แล้วก็ ก็ขอบคุณด้วยนะถ้า ไอ้ก้าวมันฉลาดด้วยมันบอกว่าให้ให้เราจอดมาถามเออเมื่อกี้ให้เราจอดมาถามเราก็เลยลงมาถามพี่เขาใจดีมากครับผมให้ใช้ไฟฟรีนะครับแล้วก็สถานที่ก็ฟรีนะครับผม ก็ขอบคุณพี่อีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ได้พวกพี่นี่วันนี้ เราคงจะลำบากกันแน่ๆนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไปถามชื่อร้านให้นะครับผมเป็นร้านคาเฟ่ นะ นี่รถพวกเราก็เตรียมพร้อมก็เรียบร้อย นี่ก็เต็นท์พวกเรานะครับผมที่จะเตรียมนอนกัน นี่ก็ทำการนั่งพัก
เอ้า มึงมึงคิดดูนะมึงขับรถมากันกูทำงานอยู่ลงพอมึงมาถึงปุ๊บกูก็ไปต่อเลย
นี่นะฮะ อันนี้ก็ปูละข้างใน
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเลย
อันนี้ครับผมฝั่งเนี้ย ลานสเก็ตล้วนๆผมบอกเลย ลานสเก็ตล้วนๆอ่ะ ผมไม่กล้าไปครับแต่มองมองมองจากตรงเนี้ยมันเป็นเนินมันเป็นเนินอ่ะ มันเป็นเนินนะ แบบ เออ โคตรเท่อะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเดินเล่นแล้วกันทุกคนเดี๋ยวไปถามชื่อร้านด้วย
พักผ่อนพักผ่อนใจแบบ
<laughs>
พักผ่อนใจแต่ว่าเหนื่อยกาย
ไหน เพชรนอนไหนนอนนอนเปใช่ไหม เพชรนอนเปนะครับผม อันนี้เป็นเปที่เขาผูกไว้แต่แรกอยู่แล้ว
เฮ้ยเพชรเอาท่อมานั่งกินมาเพื่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยจะเหลือคนนึงเว้ย
ได้ยัง
ต้องนอนอัด
มึงก็เอาคนตัวเล็กๆไปนอนเต็นท์ในคิวดิ
อืม
กูไงกูตัวเล็กสุดแล้ว
แปดสิบ
กูก็นอน
อือฮึ กูเหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย กูเหลือ หกสิบเจ็ด
แก๊สก็แรงกูมันไม่ติดอ่ะเนี่ย
อืม
มาจิบหน่อยพี่เพชร
มีอีกไหมไปแจ็คอันหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
อันสี
อือฮึ
ม่วงเลย
สีม่วงอะไรกูไม่ม
เพชร
ี
อร่อยว่ะแม่ง
เหรอ
กองกู อืมวางแม่งนี่ก่อน หวานเจี๊ยบ โหบรรยากาศโคตรดีทุกคนนั่งตรงนี้ดีกว่า
ดูห้องน้ำไหม
มาไปดูห้องน้ำไหมรีวิวห้องน้ำให้ท่านผู้ชมดูหน่อย มันจะไม่น่าละลาบละล้วงหรอกมั้ง เผื่อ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 มึงเปลี่ยนใจอยากอาบน้ำ น้ำเดือดยัง เดือดยังเนี่ย มีการน้ำร้อนมีน้ำมีอะไรพร้อม
น่าน่าน่าใช้หนึ่งอาบเลย
ไปลองไปดู โคตรมืด
เอาไฟฉายหนุ่มวะไอ้หนุ่มไฟฉายหนุ่มอยู่ไหน
เออไฟฉายหนุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เออ แบบหนึ่ง ดีมากดีมากเพราะกูก็ลืมเปิดเฟซเหมือนกันวิดีโอกูเนี่ย
ยังมานอนที่เขายังไม่รู้ว่าเฮียเลยเลยเนี่ยไม่เห็นเฮียเลยมืดแปดด้านเลยเนี่ย
ใช่ใช่มืดมืดจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดไฟ ให้คิวซะหน่อย คนอะไรชื่อเหมือนกู โอเคไม่มีละ ไปไปกับเพชรแล้วกัน ไม่กล้าพูดดังนะทุกคนครับเพราะว่าเขาก็คนยังอยู่ในร้านอยู่เลยเพชรเพชร ลานสเก็ตลานสเก็ตลองส่องไปดูดิ โอ้ทุกคน
ยาวไปดูเลยด้วย
เออโคตรยาวอ่ะดูดิ
ตรงนี้ว่าที่เอสเอสเอพีดีมันเล่นเหรอ
ดูดิ นี่คือลานสเก็ตนะครับผม ดูดูจากเนิน ดู เออ เหี้ยโคตรครบอ่ะ มาไปแล้วกัน <laughs> เนี่ยเนี่ยเป็นห้องน้ำ เออ มีเพลงด้วยกูต้องไปตัดออกนะอีกนะ
มึงอาบเลยมึงอาบเลยไม่ใช่มันเน่าเลย
ห้องน้ำโอเคใช้ได้อยู่ไหนกดยืดไปใช้ดิไอ้เพชร เพชรมันตดเนี่ยผม
โคตรโชคดีเลยเฮียเพชร
โชคดีชิบหาย ขอบคุณมากขอบคุณมากมาก ดู
มีแต่เสื้อไม่มีกางเกงมาเปลี่ยนเลย
แม่งอุ้ยลานสเก็ตยาวไปนู่นน่ะ
เอาเสื้อผ้ามาเยอะไหมเนี่ย
เอามาแค่ตัวเดียว
มาหาพ่อตัวเดียว
ก็กูกะจะตอนแรกกูจะจะเปลี่ยนเสื้อ
อืม
กางเกงไม่ไม่ได้
นู่นครับผมบ้าน
ก็มาโอ้โหหลังตะเบลเลอร์มึงมีแค่
ที่ที่เรากางเต็นท์กัน
ตอนแรก
นั้นนะนะ
ตอนแรกกูจับกางเกงไว้ขาสั้นตัวหนึ่งเผื่อเผื่อใส่นอนแล้วตัวนี้ก็ถอดไว้ใส่เข้า
เออ เออ
ไอ้เหี้ยครับลังมึงเบลเลอร์นะมึงเอามาแค่นั้นนะ
ก็กูลืม
กูแบบกูลังกูแบบกูคิดกูคิดแล้วคิดอีกกูจะใส่เหี้ยอะไรอีกดีวะมากูกลัว
รีบจัดรีบจัด เออ กลัวแบบมันจะไม่พอ
กูก็เลย ไม่คิดว่าแบบยัดเสื้อผ้ามาเนี่ย
เออ
ให้มันหนัก
มองไม่เห็นอ่ะตอนเช้าดีกว่า
ๆสุดท้ายลืมลืมเหี้ยแบบไม่อาบเหี้ยแบบ ไม่มีสบู่ไม่เป็นไรนะเว้ยแต่แม่งไม่มียาสีฟันเลย
อืม
ไม่ได้แปรงฟันแล้วมันไม่รู้สึก
เออ
รู้สึกยังไงไม่รู้
ใช่แล้ว ไม่เป็นไรกูจะแปลงแม่งเปล่าๆ <laughs> โคตรแบบหนังชีวิตที่หาย
แค่ตอนนี้ น้ำอย่างดีเลย
ห้องน้ำดีมาก อยู่ไปแปรงฟันเฮีย
แค่กางเกงตัวมากูยืมดิ
นม
กางเกงมึงมีกางเกงด้วย
มีแต่อันนี้เหรอ
ทำอะไรเชียว กินท่อมเหรอ
ว่าอนาคตกู
อันอันนี้เตรียมอาบน้ำไอ้เหี้ย ติดเหลืองแน่เลยสัตว์
ว่าอนาคตกล่องกูมันต้องมีชั้นสามชั้นสี่มาแล้ววะ
ไม่ต้องเลยมึงซื้อกล่องมาเดียวจบมึงไม่ต้องยุ่งยาก
เดี๋ยวกูจะกินข้าวก่อนเนี่ย
แบบนี้มันยุ่งยาก
มาม่า ผมซื้อรส แกงเขียวหวานมา มาม่าแกงเขียวหวานไก่นะครับผม กินมาม่าสองหกบาทกับเราเปล่า นะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำ
มึงจะนอนเปรย์มึงเหมือนกูนอนเปรย์ดิ
กูกูกู
ยุงไม่หามเหรอวะ
โอ้โหกูติดอะไรดี
ไปเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวนอนดีกว่าตอนนี้ เวลาตีหนึ่งตีหนึ่งสี่นาที เป็นเวลาที่ดึกมากแล้วนะผมว่า ควรควร <laughs> พอละไอ้เหี้ยพอละพอละแม่งแก้ผ้ากันหมดแล้วเนี่ยแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกัน ตอนเช้าแล้วกันเดี๋ยวผมมารีวิวสนามสเก็ตบอร์ดให้โอเคไป สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ถึงละอันนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าที่ที่เราพักกันเมื่อคืนนี้ ที่ผมถ่ายให้ทุกคนดูบอกว่าจะมาให้ดูลานสเก็ต ตรงนี้ก็คือเขาใหญ่ครับผมเขาที่ข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันคือเขาใหญ่ นะที่เราจุดหมายที่เราจะไปกันวันนี้ อันนี้ชื่อร้านผมเพิ่งไปถามเข้ามามันชื่อว่าร้านว่า แบมบู โคเต้ แบมบูคาเฟ่ครับผมก่อนขึ้นทางขึ้นเขาใหญ่อย่าลืมมาอุดหนุนนะ เขาอุตส่าห์ให้ที่พัก ดีๆมาก นี่มาดูลานสเก็ตกันดีกว่าแม่งโคตรแบบ โคตรคูลอะบอก มันคิดได้ไงวะ แต่ ทำมาจากยางมะตอยนะ คงทนและถาวร ดู โคตรใหญ่ เห็นไหม มาเล่นได้นะ คนแบบ ใครถ่ายแล้ว ผมถ่ายทุกคนเห็นอย่างเงี้ย ดีบรรยากาศตอนเช้า เป็นไงวะเป็นไงบ้างอาการ วิ่งเหรอ <laughs> เหี้ยอะไรเถอะ อ๋อวิ่งอย่างงี้เหรอ เฮ้ยโชว์กล้ามไปโชว์กล้ามพี่เท่เหี้ยเตะไอ้เหี้ย อ่า อย่าคิดเด้โอ้โห แม่งสวยชิบหายเลยข้างบนโน่นนะดิ ยามเช้าอากาศสดใสก็ที่อะไรถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้ว่ะ
อากาศ
มันไม่มีสเก็ตเลย
นอนนอนแม่งถ่ายรูปแบบไอสัตว์แฉกๆเนี่ยเนาะเอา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 โดนบินข้างบนอ่ะ แล้วก็ถ่ายลงมาไอ้เหี้ยพูดมันมีเงินอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนที่แคมปิ้งนะเป็นโต๊ะเป็นอะไรนั่ง ตอนนี้ก็กลายสภาพนี้ไปแล้ว สวยมากเลยดู เราเท่ ใช่ไหมเก็บของก่อนใช่ไหม เฮียเขาตื่น เมื่อคืนโคตรหนาวแม่ บอกเลย คือขึ้นไปเขาใหญ่ดิสั่นทั้งตัว คิดไว้แล้ว เป็นเนินขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะไปเก็บของกับเพื่อนดีกว่าวะดูจากลักษณะแล้ว อยู่นานไม่ได้เกรงใจเจ้าของเขาด้วยนะ เขาอุตส่าห์ให้เรามาอยู่ฟรีเพราะเมื่อคืนเราแม่งแบบ โบมาดึกอะ ระหกระเหินมา <laughs> ไม่มีที่พัก โอ้โห ได้ตรงนี้โคตรดี เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดไฟสปอตไลท์ข้างบนก่อน เปิดไฟทิ้งเอาไว้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบป่าโล่งๆนะ คือเขาแบบ ตัดจนเตียนแล้วอะ <laughs>
ไอ้เหี้ยนี่เสือก ไอ้เหี้ยนี่แม่งเสือกเปิดโทรศัพท์ไว้ด้วยนะไอ้เหี้ย
เหรอ
มึงอะไรแหละ
กู
เออ
เปิดเลย
เปิดหนัง
เออเปิดเปิดคลิปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละไอ้เหี้ยไม่แน่ใจ
อะไรก็ไม่รู้ ลุกไปดับอยู่
ทำไมไม่ปิดให้กูวะ
กูหลับแล้วไอ้เหี้ย
มึงเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกูก็แบบ
กูหลับไปก็บอกหาว่ากูหลับ
ต้องหาอัลตราจูนฟัง
กู เออกูแม่งนึกว่ามึงยังตื่นอยู่สัตว์หันหน้าทีไอ้เหี้ยแม่งหลับไปแล้ว ไม่เบื่อแม่งอะไรไอ้เหี้ย สวยเว้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ผู้ชมดูน่าสุดยอดเลยพาไปผาไข่เจียวผาเดียวดาย จะไปพาไปจุดมรดกโลกแล้วก็พาไปน้ำตกเหวนรก ที่สุดโหด เริ่ม ปิดท้ายด้วยพาไปที่เขื่อนขุนด่านแบบลอเท่นะครับผม แล้วก็กลับบ้านกันแบบสภาพหิวโซ <laughs> ดูสภาพ เออคิดถึงแม่ละไอสัตว์
ความคิดกูว่ากูยังไม่อยากตื่น
อยากอยากนอนก่อนกูอยากพักผ่อน
กูยังอยากกูอยากนอนอีก
เหี้ย ขยะ หนาวอ่ะ น้ำตาลเย็ดว่ะโอ้ โอ้ โอ้ อยากไปแล้ว เดี๋ยวผมขอเก็บเต็นท์ก่อนนะแล้วเราก็ไปเจอกันข้างบนดีกว่าเพราะว่า ตอนนี้มัน คือว่าเราต้องเร่งละ เนื่องจากกลัวขึ้นไปไม่ทันหมอกข้างบน เพราะว่าวันนี้เราตื่นสายกันมากเลยตามหลักอะคือรอบที่แล้วผมขึ้นไปประมาณตีห้าเว้ย ไปไปไปรอข้างหน้าเนี่ยตอนตีห้า แล้วก็ คือขึ้นขึ้นข้างบนในหกโมงนะคือหกโมงปุ๊บนี่เขาเปิดให้ขึ้นเลย หกโมงจุดศูนย์ศูนย์เลยอะ <laughs> ก็เลยแบบขึ้นไปคนแรกแล้วก็ขึ้นไปที่ผาไข่เจียวนะผมแล้วก็ได้เจอหมอกก่อน ก่อนใครเขานะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ สภาพที่เห็นนะครับผม คือโอ้โหแต่ละคน <laughs> หลับกันเต็มอิ่มเลยหรือว่าไม่เต็มอิ่มก็ไม่รู้นะแต่ก็แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับทุกคนแล้วล่ะผมว่า ก็เลย เตรียมเก็บของไปกันดีกว่าใช่ไหมเพชร
ดีเท่
เฮียก้าวเฮียก้าวต้องเฮียอะไรก้าว
เท่เนี่ยเดี๋ยวไม่เหมือนเท่เนี่ย
ดีเท่
เย็ดเฮียเทมันวิ่งอ่ะ
คือไม่เสมอกันไอ้เหี้ย
วิ่งยากอย่างเงี้ย
ขึ้นลงขึ้นลงเนินเนินนี่
วิ่งยากเหนื่อยเร็ว
ใช่เหนื่อยเร็ว พอดีแหละ รีบรีบวิ่งรีบเก็บของ จะ <laughs> ได้ไป
ใครไม่หนาวกูเห็นหดกันเป็นแถบเลย
กูจะมาเสื้อหนาวอยู่แต่แม่งไม่ไหวว่ะ
ขดกันเป็นแถบไอ้ขี้หนุ่มก็ขด
อุ้ยอย่างน้อยก็ดีกว่ารอบนู้นวะ
โคตรดิ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทีก็กดกูทั้งผมว่าผมไม่มันเลย
รอบนั้นแม่งทั้งมดทั้งเฮียอะไรก็ไม่รู้ เออ นั่งเล่นดีกว่ามาดูมาดู
กูเดินออกมากูยังไม่อยากจะลุกขึ้นมาเอาเสื้อ
เอ้ยดูเซ่อยู่นี่ ไอ้เหี้ย ไอ้ยืนเทียงข้างต้นไม้อยู่เนี่ย โอ้ โคตรใหญ่เหรอ
ขึ้นเขาใหญ่กันหมด
เออขึ้นใหญ่เขาใหญ่หมดแล้ว ขึ้นไปดูหมอกกัน คนแถวนี้ก็เลยแบบ ดูจนบ่อย
ไปกลับสักแก้วนอนแค่นี้แหละ
ก็เฮียละ อืม
เวลากินกาแฟหรือกินชาต้องสดดัง
มันเป็นหลังแล้วก็ดังๆนั้นนะ
<laughs> ไปผมแค่นี้ก่อน
ตกตกดี
เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์เก็บของเก็บของ
เป็นหนึ่งสูงลงซาซา ได้เวลาซ้อมแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย เก็บของก่อน แล้วเราขึ้นไปเจอกันบนเขากันดีกว่า ไป โอ้โห ไปเลยไปเลยให้กระบะไปก่อนไอ้เหี้ย ฮะ เจ็ดสิบ โคตรยากอ่ะ เฮ้ย
เอ้าพี่เขาไม่ไปกับเราเหรอ
เดี๋ยวให้คิวเล็กขึ้นมา
อ๋อ